สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ยังอยู่กับทริปล่องเรือ4วัน4คืนกับเรือเจ้าหญิงน้อยนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
ถึงแล้วค่ะเกาะห้าน้อยนะคะ เดี๋ยวเขาจอดเรือแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือยางนะคะ ไปที่จุดดำน้ำ snorkeling กันค่ะ ตับไตไส้พุงมาหมดเลยจ้า คือแบบดำน้ำไปด้วยเรียนเรื่อง anatomy ไปด้วย Anatomy อันไหนหัวใจบอกสิ น่าจะเป็นอันนี้
ช่วงที่นกไปเนี่ยน้ำไหลแรงนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคดีค่ะที่น้ำเนี่ยยังใสอยู่ ที่เกาะห้าลากูนเนี่ยเขาจะมีปลาอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยหลากหลายชนิดนะคะ แต่ว่าที่เกาะห้าน้อยเนี่ยลักษณะเด่นของเขาจะมี ไอสาหร่ายสีเขียวที่หน้าตาเหมือนกับหญ้าเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ปะการังนะคะที่หน้าตาคล้ายกับเห็ดหลินจือ มีเยอะมากขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เขาเรียกว่าปะการังใบไม้นะคะ ดำน้ำเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ขอมานอนพักอาบแดดชิลๆกันบ้างค่ะ นี่ทริปดำน้ำวันแรกนะคะเนี่ย ไม่เลยจ้า จุดหมายต่อไปเนี่ยเราจะไปกันที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ ห่างจากที่นี่ประมาณ 6 ชั่วโมง ก็น่าจะถึงคืนนี้ดึกๆนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ เดี๋ยวรอเวลาดินเนอร์อีกทีนะคะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็มายืนชมวิวพระอาทิตย์ตกทะเลกันค่ะ วิวจากบนชั้นดาดฟ้าเรือเนี่ยสวยมาก แล้วเนี่ยก็สถานที่ดินเนอร์ของเราคืนนี้ค่ะ บรรยากาศดีสุดๆ ได้เวลาที่พวกเราทุกคนรอคอยแล้วล่ะค่ะ ดำน้ำเหนื่อยๆมาทั้งวันนะคะ ดินเนอร์ของเรามื้อนี้ค่ะ มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เนื้อหรือว่าซีฟู้ดนะคะ บาร์บีคิวชุดใหญ่แบบจัดเต็มค่ะ ทานกันอิ่มแล้วก็แยกย้ายกันไปนอนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีทริปดำน้ำรออยู่
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะล้างหน้าล้างตาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ พร้อมสำหรับ ดำน้ำแล้วค่ะ 9 โมงแล้วออกไปดูโลกภายนอกกันบ้างดีกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกไปหาอะไรกิน เขาน่าจะตื่นกันหมดแล้วล่ะ ห้องเยอะมากนะคะ ห้องแขกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 12 ห้องนะคะทั้งหมด ก็จะมีที่เหลือก็จะเป็นห้องของสตาฟนะคะ แล้วก็จะมี ห้อง VIP ของเจ้าของเรือเขา
นี่น้องอ้อผู้ไม่เปิดเผยนามสมมุตินะคะน้องอ้อ เราไปจอดเรือนอนกันที่หลีเป๊ะเมื่อคืนนะแต่ว่าตื่นมานี่ขับเรือออกไปไหนค่ะ 8 ไมล์ค่ะ หิน8 ไมล์ อันนี้เราไปแบบว่า snorkeling คนเดียวไง free dive อยู่คนเดียวไงต้องถามแก๊งสกูบ้าว่าแบบเมื่อวานเขาลงใต้ทะเลเขาเป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงตะคริวกิน ตะคริวกิน น้ำเย็นมาก นี่ลงครั้งแรกปะเมื่อวาน ค่ะเจองูทะเล เจอกระเบนไหม เจอกระเบน แมนต้าเลยเหรอ ตอนทริปเช้าน้ำใสมากใสมากก็เจอปลาฝูง จบอ่ะ แค่นี้มันไม่เจอตัวใหญ่ไง เพราะว่าเราใหญ่สุดแล้วในทะเล อีกหลามเนี่ยต้องกลัวเราเนี่ยเดี๋ยวจะไปเจอฉลามวาฬที่8 ไมล์ นี่ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเจ๊แมวจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่า ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย ไหน เกาะแปดไมล์อะไรของเขาอยู่ตรง
นี่ฮะอยู่ข้างล่าง กินแล้วมั้งเนาะ
อ๋อเหรอ
เห็นกองหินอยู่ใต้น้ำ
แล้วเขาว่าไหนเขาบอกเขาจะไปเกาะแปดไมล์
ผมก็หาเกาะอยู่เหมือนกัน
ไหนวะ
แล้วเรือหยุดแล้วถึงแล้ว
อ๋อเหรอสรุปว่าเกาะแปดไมล์คือเกาะที่อยู่ใต้น้ำ
ไม่มีสำหรับเรามีแต่สกูบ้าลงไหมฮะ
โอเค ไอซีเดี๋ยวไปนั่ง
อยู่ข้างล่าง
กินข้าวต่อกัน ปล่อยให้แก๊งสกูบ้าเขาไปสนุกกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยรอช่วงบ่ายตอนที่กลับไปใกล้ๆเกาะหลีเป๊ะแล้วนะคะพี่คะหลีเป๊ะคืออันนู้นใช่ไหม เออใช่ค่ะเกาะใต้ทะเลอันนี้ชื่อเกาะแปดไม้เพราะว่ามันอยู่ห่างจากฝั่งแปดไม้เขาว่าอย่างนั้น แก๊งสกูบ้าเขาจะไปตามหาฉลามวาฬกันค่ะ ส่วนดิฉันก็ไปตามหาของกิน เกาะตารังนะคะ แต่ถ้าเวลาน้ำแรงเขาก็เรียกว่าเกาะตาเหลือก